เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับ McLaren 720S Novitec คันนี้นะฮะทำอะไรไปบ้างนี่ แรปใสกันรอย เห็นไหมไม่มีรอยต่อเหมือนไม่ได้แรปแต่ก่อนจะแรปเนี่ยเราขัดผิวให้เรียบร้อยลงเคลือบแก้วเรียบร้อยรถเลยกลับมาเงานะตอนแรกลอกแรปออกมานี่โอ้โหสีด้านเลยนะแล้วก็มีเพิ่มแรปหูกระจกดำเงาไปด้วยเพื่อให้เข้ากับคานตัวนี้นะตอนแรกตัวนี้เขาจะเป็นสีเหลืองมันก็ดูให้กระจกลอยไปลูกค้าไม่ชอบก็เลยแรปให้มันเข้ากับคาน Black Piano ตัวนี้นี่แล้วให้ดูรายละเอียด เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่ ดูรายละเอียดการเก็บเห็นไหมฮะเก็บทุกดอกเห็นไหม เข้ารูปหมดนะฮะนี่เห็นไหม ให้ดู นี่ดูการเก็บขอบนี่เห็นไหม เข้ารูปเป๊ะนะฮะ ให้ดูส่วนที่ยากที่สุดของแมคลาเรน นะฮะนี่ ให้ดูข้างในนี้เห็นไหม นี่แรปหมดนะฮะนี่ข้างในนี่แรปหมดนะดูเก็บขอบเห็นไหมฮะ นี่เข้าไป รายละเอียด Kevlar นะฮะ บอกไว้เป็นความรู้กับเพื่อนๆนะฮะสำหรับ Kevlar รถซุปเปอร์คาร์นะเราจะไม่ทำการ wrap นะฮะเพราะว่าเห็นไหมด้วยตัวสีของตัวมันเองมันจะพองได้เห็นไหมฮะ มันจะพองได้และมันเป็นที่แลกเกอร์เขานะฮะเพราะฉะนั้น Kevlar เนี่ย มันซ่อมไม่เยอะเวลาซ่อมเวลามันโดนหินโดนอะไรแบบนี้มันซ่อมแค่ผิวแลกเกอร์มันไม่ต้องพ่นสีใหม่มันพ่นแค่แลกเกอร์ก็กลับมาเงาเพราะส่วนใหญ่แล้ว Kevlar เขาก็จะไม่ค่อยแตกอยู่แล้วด้วยนะฮะแต่มันไม่สามารถ wrap ได้เพราะว่าแลกเกอร์ของ Kevlar เขาจะหายใจไม่ออกมันก็จะเกิดการพองขนาดเนี่ยไม่ได้ wrap เนี่ยยังพองเลยเห็นไหมฮะดูให้ดูเห็นไหมดู เป็นคลื่นหมด ก็ซุปเปอร์คาร์ก็จะไม่ wrap Kevlar อยู่แล้วรอซ่อมเคลือบเงา Kevlar ไปอย่างเดียวเลยนะฮะที่เหลือเนี่ยเห็นไหมดูขอบห้องตรงนี้ดูคานตัวนี้เห็นไหม เก็บเนี่ยนี่ wrap หมดแล้วนะฮะนี่เห็นไหม นี่คือข้อดีกว่าการใช้เครื่องตัดแน่นอน นะฮะ ระดับแมคลาเรนก็ทำงานค่อนข้างยากแต่ว่า เรา wrap เสร็จภายในวัน3คันด้วยไม่ต้องห่วงนะคันนี้ก็เริ่มเมื่อเช้านี้คันนู้นก็เริ่มเมื่อเช้านี้นะฮะทำให้เสร็จไม่จำเป็นต้องทิ้งรถนานนะฮะเข้าที่นี่ไม่จำเป็นต้องทิ้งรถนานเรามีบริการเคลือบแก้วให้ก่อนแรปที่เราจะต้องให้ลูกค้าต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะคันนี้ติดฟิล์มด้วยนี่นะ คันนี้ติดฟิล์มในจุดที่เขาบอกว่าติดมันไม่ค่อยได้นะให้ดูนี่ ตรงนี้นะ เขาร้อนเกินไปเราก็ติดเพิ่มให้ แต่จริงๆอ่ะส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ติดตรงนี้กันเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นอะคริลิกนะฮะ มันฟิล์มมันจะติดแล้วมันจะไม่ลอกไม่ค่อยนี่แต่เราใช้ฟิล์มแบบชนิดพิเศษติดเข้าไป เพื่อไม่ให้มันทิ้งคราบกาวเห็นไหมฮะก็กระจกส่องแสงเขาจะมีแค่นี้เอง นี่ เห็นไหมฮะแค่นี้ นะครับ ใครมีข้อมูลสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง wrap เรื่องขัดสีเคลือบแก้วจะ detailing อะนะ
Detailing
งาน detailing นะฮะ ก็โทรมาสอบถามข้อมูลได้เลยที่ UAM Garage นะฮะ 0869441698 นี่ลูกค้ามายืนรอแล้วนะ จะรับกลับอย่างเดียวเลยรีบจัด <laughs> เร็วแรงแรงเหมือนรถ <laughs> ยืนดูกันตั้งแต่ยังไม่เสร็จอะจน รอเสร็จเลย เดี๋ยวกลับเลย แต่อย่างที่บอกใครมีข้อมูลสงสัยโทรเลย 0869441698 หรือจะเข้าไปดูผ่านทางแฟนเพจก็ได้พิมพ์คำว่า UAM Garage UAM Garage นะฮะ ไม่ใช่อ้ำ Garage UAM Garage The Ultimate Automotive Garage เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าครับ